สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้เราจะมาเสนอเป็นจักรยานกายภาพนะครับ เหมาะสำหรับคนต้องการที่จะกายภาพมือกายภาพเท้านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวรอง รองมือรองเท้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับความหนืดนะครับ ความแข็งความอ่อนเราต้องการให้เร็วเราก็ปรับ เราต้องการให้ช้าเราก็หมุนให้มันแข็งหน่อยนะครับ ก็จะช้าหน่อย อันนี้เราสามารถวางบนโต๊ะบนเก้าอี้ ถ้าเราจะใช้มือนะครับ เราหมุนได้เลยนะครับ ตัวนี้ จะหมุนเดินหน้าถอยหลังเราหมุนได้เลย ตัวนี้ถ้าเราต้องการใช้เท้านะครับ ถ้าเราต้องการใช้เท้าเราก็วางกับพื้นนะครับ วางกับพื้น เอาเท้า นะครับเอาเท้าใส่ ซ้ายขวา แล้วเราก็ปั่น แบบนี้ปั่นไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะลื่นนะครับ จะมียางตัวนี้สี่มุมนะครับ จะเป็นยางกันลื่นนะครับ ถ้าเลิกใช้งานนะครับ เรากลัวมันเกะกะวางไว้มันจะมีตัวนี้เป็นตัวสลัก ตัวนี้ดึงนะครับ ดึงแล้วก็พับเข้า ซ้ายขวาเหมือนกันอ่าก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็จะประหยัดพื้นที่ ก็จะไม่เกะกะนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักมาหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าแปดสองสอง นะครับ ร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ